วิธีดูแลผิวลดสิวฝ้ากระพร้อมหน้าขาวใส by เจ๊ไก่นะคะทุกคน กว่าจะได้หน้ามาแบบนี้คือบ่แม่นเรื่องง่ายต้องใช้ระยะเวลายาวนานแล้วก็อดทนมากๆ เนื่องจากว่าเจ๊ไก่เป็นคนที่ติดสารสเตียรอยด์คนหนึ่งเหมือนกันเด้อทุกคน วิธีแรกที่เจ๊ไก่เริ่มดูแลตัวเองคือการใช้ cleansing ที่ทำมาเพื่อคนผิวแพ้ง่าย ในการเช็ดทำความสะอาดหน้าก่อนทุกครั้งแล้วค่อยไปทำการล้างหน้าด้วยสบู่หน้าเงา ที่ปรับผิวให้เรียบเนียน พร้อมกับลดสิวฝ้ากระไปในตัวทำให้หน้าเงาสว่างขึ้น นี่ล้างหน้าฟอกถูลงไปตรงซอกจมูกตรงใต้คางตรงคิ้ว ตรงไรผมที่เราต้องเน้นเพื่อความสะอาดหลังจากนั้นก็จะทำการโบกหน้าด้วยการมาร์กหน้าด้วยสมุนไพรมาร์กหน้าเนียนตัวนี้ที่ช่วยในการ boost ผิวทำให้ผิวหน้าฉ่ำเงาและปรับการไหลเวียนของเลือดได้ดี เราจะมาร์กไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือว่าจนกว่าสมุนไพรจะแห้งก็ได้นะคะ ทุกคนพอแห้งแล้วเจ๊ไก่ก็จะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นทำการอังหน้าสองรอบเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เพื่อทำให้สมุนไพรอ่อนตัวและเป็นการเปิดรูขุมขน เวลาเราขัดวนแบบนี้ สมุนไพรก็จะเข้าไปทำความสะอาดรูขุมขนได้ดี หลังจากนั้นก็จะล้างหน้าด้วยสบู่หน้าเงาอีกรอบนึง เพราะว่าที่เราล้างหน้าทุกอย่างมันต้องสะอาดหน้าถึงจะขาวจะใส แล้ววิธีรีเช็คว่ามีสารตกค้างบนใบหน้าไหม วิธีแบบง่ายของเจ๊ไก่คือการใช้น้ำเกลือใส่สำลีแล้วก็มาทำการเช็ดอีก